เป็นไปมาในใดสาเหตุหรือว่ามันเป็นแต่เกิดบ่คือใด สาเหตุที่เป็นนะ
จอก บังไปว่าหมูน้อย
เป็นว่าหมูบ่
อืม
ภาษาไทยเขาเอิ้นมาอย่างว่า
อ๋อ
ลมสักเนาะ
โดยสบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางก็บ่ได้ไปทางไกลๆเนาะก็ในบ้านเจ้าของเองเนาะก็ในบ้านน้องพลอยเองเนาะก็บ่ได้ไปทางไกลเนาะมื้อนี้เนาะ คือน้องพลอยได้เดินทางมาหาสาวผู้หนึงเนาะคือเพิ่นก็ จักชื่อแนวใดก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะว่าชื่อแนวใดจังใดเนาะก็สิมาหาเพิ่นมาคุยหันนี่ก็สิเพิ่นมีโรคประจำตัวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีโรคประจำตัวก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุมันเป็นไปมาแนวใดหรือว่าเพิ่นเป็นอีหยังก็ยังบ่ฮู้เนาะสิได้เข้ามาหาเพิ่นเนาะก็ยังบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะก็เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งไปถามไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยคลิปต่อๆไปเด้อเพื่อพี่น้องเด้อโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะก็มาฮอดมาฮอดบอนไปที่เรียบร้อย
สบายดีล่ะสบายดี
สบายด
โดยสีบายดี
อ่าบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นชื่อหยังเนาะบัดนี้เนาะ
โดย ซื้อแนวใดเนาะ
อีจา
ชื่อหยังนะ
นั่นอีจา
นาฬิกา
นางอินสา
อ๋อ
นางอินตา
<laughs> นางอินตาเนาะพ่อพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเนาะสามารถจะฟังบ่เข้าใจเนาะ
ดูก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ โดย
ชื่ออินตาเนาะพ่อพี่น้องเนาะน้องอินตา
อายุเท่าไหร่ล่ะ
อืม
อายุเท่าไหร่
อายุเจ้าเท่าไหร่เลย
หก
สิบแปดปี
สิบ
ที่แปด
อายุน้องสิบแปดปีเนาะ
อ๋ออายุสิบแปดปีเนาะ
เพิ่นก็สิบแปดปี
โดย
เขาก็สิมาถามเนาะน้องเพิ่นเนาะว่า
มีไผเอา เป็นอาการที่มีไผเอา
น้องเป็นมาได้ไหนเนาะ กิน
จอก
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้เนาะ
กินแล้ว
กินกับหยังเด้มื้อนี้
ได้
กินข้าวไก่เนาะน้องเพิ่นก็
อืม
เพิ่นก็เว้าบ่ค่อยอยาก
อยากชัดพอปานใดเนาะว่าบ่ค่อย
คล่องปานใดเนาะ พ่อพี่น้องเนาะ
บ่ชัดใจดอกเพิ่นว่าติดอ่าง
คล่องปานใดเนาะ
เพิ่นก็บ่ติดอ่างเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
อ๋อโดยโดย มื้อนี้ก็ลมๆเหมือนอากาศลมแรงนะมื้อนี้
ลมเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมนม
บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวว่าล่ะ
เที่ยวดู กันจันน่ะไป
อ๋อทันได้ไปเกี่ยวแต่ก็ไปเกี่ยวคู่มือบ่
นอนหน้าแน่ มาไปมาบ้านแน่
อ๋อโดยโดย คือเพิ่นก็ผู้งามเนาะเอิ้นว่างามเบิ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เนาะ
โดย แต่ขึ้นกับอัน สาเหตุน้องเป็นได้ใดเด้บ่สบายบ่คือแบบใด
คือเป็นไปมาในใดสาเหตุหรือว่ามันเป็นแต่เกิดบ่คือใด
<laughs>
สาเหตุที่เป็นนะ
ชอบ บ้างไปบ้างหมูน้อย
เป็นว่าหมูบ่
อืม
ภาษาไทยเขาเอิ้นมาอย่างว่า
อ๋อ
โอ้นี่แหละ
ลมสักเนาะ
โรคชักเดี๋ยวอยู่ก็เป็น
ที่ ประเทศไทยเขาจะเอิ้นว่าลมสักเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
อยู่น้ำยาแหละ
โอ
ก็เป็นมา
้
มียาก็เป็น
แต่เกิด ก็เป็นมาแต่เกิดได้บ่
บ่หาก็เป็นนี่
โอ้หาก็เป็น
หาก็เป็นบางอายุสิบสี่หานี่จ้ะบ่
อ๋อตอนนั้นก็ปกติเลย
เป็นก็เป็น
ตอนนั้นปกติ
อ๋อหาก็เป็น
ก็ไปว่าดีเลย
อ๋อ
อ๋อ
พอโตขึ้นมาสิบสี่สิบห้าเพิ่นก็ได้เป็นลมสักเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วก็น้องก็เป็นทุกเดือนบ่คือเป็นอะไรเวลาเป็นนะ
จะมีก็เกิด จะมีก็กินไปกินไปกินยาอยู่
บางมื้อก็เป็นได้ค่ะบ่ได้กินยาเนาะ
อ๋อ
กินยาทุกมื้อเนาะ
อืม
อ๋ออาศัยกินยาเอาเนาะ
อืม
แต่คือกินยานี่ยาแต่ละเทื่อซื้อนี่ราคาแพงบ่
แพง
โอ้
ไปเอาอยู่ไสนอเนาะล่ะ
มุกนะฮะ
หมก
ไปเอามุกเนาะ
โอ้
อืม
ก็แต่ละเดือนก็ได้ไปเอามุกเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
ก็บ่แม่นใกล้ๆเนาะไปเอาก็เนาะ ไปเอาเดือนละเทื่อบ่คืออะไร
เอาเดือนละเทื่อบ่
จ้า
เดือนหนึ่งไปเอาแล้วก็สามเดือน
ไปอินเดียไปเดือนหนึ่งไปเอา
ก็ได้ก็กุ้มสามเดือนเนาะ
คุ้มสามเดือน
แล้วก็ไปเอาใหม่อีก
ได้ไปเอาไม่
ไปเอาแต่ละเทื่อนี่ก็
โอ
ตลอด
เบิดใช้จ่ายห้ลายอยู่บ่
หลาย
ใช้จ่ายหลายเนาะ
โอ้ค่าใช้จ่ายก็เนาะ
แต่ว่าน้องคนนี้ก็ยังบ่ทันมีถ้าเกิดมาก็แล้วยังบ่ได้มีครอบครัวหรือว่าเป็นแบบผู้มีผัวผู้บ่าวหยังบ่
บ่มี
บ่บ่มี
โอ
ยังบ่เคยมีเนาะ
มีไผสิ้เอานะ
ก็ลุ่มว่ายังบ่เป็นเนาะล่ะ
เออ
อืม
บ่ว่าอยู่
น้องเพิ่นก็บ่ค่อยสำบายแล้วน้องเพิ่นก็เป็นแบบโรคประจำตัวเนาะล่ะ
อืม
ลูกจำตัวบ่ค่อยสบายเท่าใดเป็นแบบนี้แหละ
โดย
อ๋อก็แบบอาศัยกินยาเอาเนาะอยู่กินยากินยา
กินยาทุกเดือนทุกมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสามเดือนไปเอาที่หนึ่งก็ไปเอาอยู่มุกดาหารเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็
ก็ไปเอายาเนาะไปเอาเทื่อหนึ่ง ก็บ่แม่นใกล้เนาะ
อืม
ใส่ใจก็เยอะแยะมากมายเนาะแต่
โดย
เออ
แต่น้องอยู่กับไผน้องอยู่กับไผเดี๋ยวนี้นะ
หนูไปอยู่น้ำไปน้ำไปจู้
อยู่กับแม่ตู้บ่
กำลังสาว
อืม
แม่เจ้าได้ค่ะ
แล้ว แม่ไปแม่ไปแม่ไปหาไปหานิน
อ๋อแม่ไป
อ๋อให้ไปหาเงิน
ทำงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปหาเงินเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยคล่อง
อืม
เพิ่นว่าบ่ค่อยคล่องเพราะว่าน้องเพิ่นกับน้องเพิ่นเป็นมาแต่เกิดได้ว่าเว้าแบบนี้นะ
เนาะ
เป็นแบบที่เนี้ยเออ
เป็นที่เนี้ย
อ๋อตั้งแต่เกิดบ่เว้าบ่คล่องสิ
อ๋อ
เออ
อ่า
อ๋อ
เพิ่นเว้าบ่ค่อยคล่องเพิ่นเว้าบ่ค่อยชัดเจนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็
ก็ย้อนมาเป็นตัวนี้แหละมันจังบ่ชัดเจน
โดย
เวลาเพิ่นเป็นลมชักนี่เวลาอันเพิ่นเป็นแล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดอะไรมัน
กรอบจัง
กอบจังเข้าไปเลยบ่
กรอบจัง
โม
ครบดิ้นตัวเอง
โอ
อันตรายได้พ่อแม่พี่น้องไอ้เนี่ยนี่เนาะ
้
อืม
โดย
ถ้าได้เป็นแล้วก็อันตราย
เวลาโควิดตัวเองได้จะเอาอย่างแบบใดซอยพวกเจ้าได้ซอยเพิ่นบ่
โอ้ต้องไปซอยกระต่ายตัว
แม่น ถ้าว่าบ่เห็นก็คืออาจเสียชีวิตเลย
ตาย
อ๋อคันคือซอยนี่ก็เอายาให้กิน
แต่ละมื้อนี่คือบ่
แม่บ่ก็
บ่คือ
อ่ะ
คือเอาบ่วงง่ายก่อน
บวงไอ้ปากเพิ่นเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่สักพักหนึ่ง
กัดดินเลือดแตกเลือดแตก
อ๋อ
โดย
แล้วก็เลือดเลือดเต็มปากเลย
อ๋อ
โอ
ฟูมปากเลย
เป็นแต่ละที่นี่เลือดเต็มปากเนาะ
้
เออ
แม่น
หรือว่าแบบที่มันเป็นนี่มันสิเป็นแบบแต่ละเทื่อบ่คือว่าเป็นนำเราลืมกินยา
เดือน
เป็นน้ำ
หรือแนวใด
เฮาบ่กินยา
ลืมกินยา
โอ
ลืมกินยาบาใด
้
แบบกินยาหลายแบบเบื่อนะ
ก็จะขึ้นเลยเนาะ
ลืม
โดย
อ๋อ
อันนี้ก็คือแบบบ่กล้าปล่อยน้องเพิ่นอยู่แบบคนเดียวตามลำพังตลอดเนาะ
โดย
ต้องคอยดูแลตลอดเนาะ
แต่ช่วงนี้ยาแพงเพิ่นก็เลยแบบ ก็บ่ค่อยเป็นในบัดนี้นะ แบบเพิ่นกินยาแพง
อ๋อ
กินยาหีห่อแพงขึ้นในน้อยหนึงก็เลยไข้
แม่นแม่น
อ๋อ
แน่บ่ค่อยเป็นเนาะ
ยาห่อห่อแพง
แต่ก็คือว่าแหล้วเนาะใช้ยาค่าใช้จ่ายก็หลาย
โดย
แม่นดู
ขึ้นเนาะ
ใจก็หลายขึ้นเพราะว่ากินเป็นประจำเนาะ
กินต่อเนื่อง
เพราะว่าก็ขาดบ่ได้ต้องกินประจำ
เออได้เพิ่นบ่อยากกินยาเดี๋ยวนี้เพิ่นเบื่อซื่อๆก็ให้ ให้บ่อยากกินยานะ
ให้บ่อยากกินยา
บ่อยากกินยาให้เด้บ่ด่าบ่ด่าให้แล้ว
บ่
<laughs> กินเด้อบ่กินในนั่นได้อันตรายเด้
อืม
เพิ่นก็เว้ายังบ่ค่อยชัดเจนปานใดหรอกเพราะว่าน้องเพิ่นก็
บ่อยากก็กินเดี๋ยวมันเป็นว่ะ คำบ่เป็นก็บ่กินแล้วว่ะ
ยังบ่ค่อยนั่นแหละนิดนึงเนาะ
โดย
เพิ่นก็อยู่กับมีตู้กับกับหลานสาวเนาะพ่อแม่เพิ่นก็ไปทำงาน
อ๋อ เพิ่นก็ไปทำงานเนาะ
มีพี่น้องจักคนแหละน้องอันลูกแม่เจ้าน่ะลูก
ทุกวัน
มีแบบ
น้องไปน้องก้นไปก้นหนึ่ง
อ๋อน้องคนหนึ่ง
น้องคนหนึ่งเจ้าเป็นลูกกกบ่
เออ
อ๋อเป็นคนใหญ่เลยเนาะอายุสิบแปดปีเนาะเพิ่นเป็นคนใหญ่
เป็นคนใหญ่ แต่เพิ่นก็มักแต่งตัวไรเพิ่นเป็นพี่น้องเอ้ยมักสวยมักงามอีกเด้
แบบแบบแต่งตัวแบบแบบผู้สาวเลยแหละเนาะ
<laughs> เพิ่นก็เป็นสาวเนาะแต่ว่าเพิ่นแบบว่าเป็นพยาธิประจำตัวเนาะเป็นโรคประจำตัวนั่นแหละ
หรือว่าเรียกโรคประจำตัวเนาะเรียกเนาะ
โดย
เพิ่นก็ เป็นผู้สาวแบบผู้สาวแต่งตัวเป็นผู้สาวแล้วเนาะก็แบบผู้สาวงามเลย
เพิ่นก็งาม เพิ่นขึ้นขาวเนาะ
เพิ่นเป็นคนแบบคนขาวเพิ่นพี่น้อง พอแล้วคือแต่ละเทื่อก็คันลืมกินยานี่ก็
แต่ละมื้อก็ไปเกี่ยวข้าวเจ้าก็เกี่ยวน้ำมันเพิ่นอยู่บ่
ยากนะ
เที่ยวอยู่
เกี่ยวอยู่เนาะ
อืม
เกี่ยวเป็นอยู่บ่
กับ
มือปะมีปะมีปะมีนั่นจะบ่ได้เกี่ยว
ข้าวนี่
<laughs>
<laughs> เกี่ยวเป็นอยู่บ่
เกี่ยวกับบ่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ดอกหัวเป็นนี่
เป็น
เกี่ยวก็คือว่าหั้นแหล้วเนาะก็สิแบบบ่เต็มที่ปานใดเนาะก็บ่คือแบบปกติเฮา
เออบ่เต็มที่ไปได้เกี่ยวตามภาษาเพิ่นนั่นแหละ
โดย
แต่ก็เพิ่นก็ลงเกี่ยวอยู่เนาะ
เออลงเกี่ยวอยู่
แต่ก็
บัดเกี่ยวบัดเกี่ยวแล้วภาษาเพิ่นบ่
ตามตามนั่นเนาะตามอารมณ์ของเพิ่นเนาะ
เออ
อืม
ตามลมของเพิ่น
<laughs> ก็ดีได้น้องเพิ่นก็ยังเฮ็ดไร่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นก็มีโรคประจำตัวก็มีแต่โรคอันลมชักนี่วะ
เออลมลมประดมจักไงแล้ว
เนาะ
อ๋อ แต่อันที่เพิ่นเว้าบ่ของนี่ก็เป็นมาแต่เกิดเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นเป็นมาแต่เกิดเนาะอันนี้นะ
แต่อันนี้นะเพิ่งสิเป็นเนาะลูกนี่นี่เนาะ
เป็น แต่อายุสิบห้าปีก็ได้สามปีได้ได้น้องพลอยเอ้ยเป็นมานี่
โดยเพิ่นก็สิบแปดเลยเนาะ
กินเยือนกินยาทุกมื้อเนาะไปเอาสามเดือนไปเอาเท่านึงไปเอายมุกวันนี้เนาะ
ก็กินทุกมื้อ การค่าใช้จ่ายก็คือว่าแหล้วเนาะ
อ่าใกล้สิฮอดได้ยังยังได้ดอกเดือนหนึงบ่
ยังได้ดอกเดือนหนึ่งก็ได้ไปอีกได้นี่เนาะ
อ๋อ
ได้ไปอีก
อืม
คือยานี่ไปเอามานี่มันมีแบบหลายต้องกินหลายอย่างบ่คือว่าแนวเดียว
สามอย่าง
อ๋อ
ยาสามอย่างเนาะ
กินคุมื้อเลย
กินทุกมื้อสามเวลา
โอ
ตามเวลาล้าง้อาหาร
เที่ยง
ก็บ่แปลกที่สิเมื่อยกินเนาะ
บ่เมื่อยกินนะบ่อยากกินก็ให้เดี๋ยวบัดนี้นะ
กลางทุกคาบทุกมื้อเนาะ
เพิ่นว่าอยากกินยาก็ให้เพราะว่าเพิ่นเบื่อเนาะกินทุกมื้อ
เออไปกินยานะให้เด้
โดย
ทุกวันหลายกันเนาะ
แต่ก็จำเป็นต้องได้กินเนาะ
แต่ก็จำเป็นต้องกินถ้าบ่กินก็อันตรายกับตัวเพิ่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องเพิ่นเวลาเป็นมากเพิ่นก็สิกัดดิ้นกัดหยังเลยเพราะว่าขาว่วงงัดกา
ก็จำเป็นต้องได้กิน
เลือดแตกเลยเนาะเลือดออกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ๋อโดย
ก็น้องเพิ่นก็งามอยู่ผู้เจ้าผู้งามอยู่ได้นี่
เพิ่นก็ผู้งาม
ก็บ่มีผู้บ่าวมาดมบ่นี่
บ่
ลมเป็นอยู่บ่ผู้บ่าวอ่ะ
เป็นซี่ดอกเป็นซี่บ่มีคนเอา
<laughs> เพิ่นก็เป็นโรคประจำ
ให้สิมามักนะ
ลมไปลมไปลมบ่เป็นนั่นนะ
ตัว ลมบ่เป็นเลยนะใช่ปะ
บ่เป็น ลมบ่เป็นจ้ำดอก
เพิ่นก็เป็นโรคประจำตัวเนาะก็เลยบ่มีผู้บ่าวมาลมมาโอ้ลมเพิ่นเนาะ
อืม
โดย
ก็ผู้ใดอยาก ช่วยเหลือเพิ่นหรือว่าอยาก ทำบุญกับเพิ่นก็ทำมาซอยได้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ได้ไปเอายาอย่างทุกเดือนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่า
โดย ค่าใช้จ่ายก็หลายเนาะอีกอย่างเนาะ
ค่าใช้จ่ายก็ยากระลายก็กินยาเป็นประจำทุกมื้อทุกวันเนาะน้องเพิ่นก็
โดย
อยู่แบบนี้สิเฮ็ดงานหนักสิไปทางใดก็บ่ได้เพราะว่าอยู่ใน
ดู โดย ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้เนาะ
ก็อยู่ในผู้ปกครองตลอด
เฮ็ดงานก็บ่ได้มันเป็นน้ำผู้ครองตลอดกินข้าวกินน้ำก็ได้
แม่น
อ๋อโดยโดย
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นหยังล่ะ
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็แบบนี้แหละเนาะ
เออ บ่ได้เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดบ่เป็นนะ
โดย คันคือผู้ใดเอ็นดูเมตตาเพิ่นอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ได้เนาะสามารถติดต่อมาทางช่องเราได้หรือว่าสิเป็นทางช่องน้องพลอย Channel หรือสวัสนา Channel ก็ได้เนาะ
โดย
สามารถติดต่อมาได้เนาะ
ก็ยินดีจะเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีจากซอยเดือเพิ่นนั่นแหละเพิ่นพี่น้องเพราะว่า น้องเพิ่นกะ กินยาทุกเดือนเนาะต้องใช้จ่ายเงินเยอะเพราะว่าน้องเพิ่นกะ ให้แต่งตัวให้น้องคืองามแท้เนาะ
แต่ไปแต่งเอง
โอ
แต่งตัวเองก็เป็นเนาะเพราะว่าพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็มักสวยมักงาม
้ คือการแต่งหน้าเป็นเลยเนาะ <laughs> โดย คือเพิ่นก็ มีโรคประจำตัวเนาะ
ไปจังที่ น้องก็มีโทรศัพท์อยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่
ก็เล่นเป็นอยู่บ่คันมีค่ะ
ทำมีก็พอได้อยู่เนาะพอโทรหาแม่แล้ว
เป็น
ก็เป็นอยู่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะบ่มีบ่
ก็เด่นเป็น ก็เด่นเด่นโทรหาแม่หาอย่างแล้วเนาะ
บ่มี
เออโทรหาแม่จำได้
อืม
น้องเพิ่นก็ได้เรียนหนังสืออยู่บ่น้อง
บ่บ่ได้เรียน
ได้เรียนนั่นเด่นเวลาเล่นได้สะโทรเอาอย่างเดียวบ่
อืม
พิมพ์บ่ได้พิมพ์บ่เป็น
แม่นเพราะเพิ่น
บ่กินไปกินมาฮอดบ่ฮอดบ่เป็น
<laughs> มีแต่ตั้งไว้ให้แล้วก็เล่นเคลียร์ไปซื่อเนาะ
ก็บ่ได้แบบบ่ได้แบบบ่ได้บ่ได้เคยเรียนเลยบ่
อืม บ่
อ๋อบ่ได้เข้าเลยเนาะ
บ่บ่บ่ได้เกิด
เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้เป็นหนังสือเพราะว่าเพิ่นก็ถ้าเล่นโทรศัพท์เพิ่นก็เล่นตั้งไว้ให้เพิ่นแหละเพิ่นก็เล่นไปเคลียร์ไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
อู้อู้อู้
คือทางเพิ่นก็บ่ได้มีโทรศัพท์เนาะ
ถ้าน้อง สิออกไปหน้าอยู่บ่มื้อนี้นะ
ก็บ่ได้เล่น
ออกไปออกไป
ออกไปเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
อืม ถ่ายไปไกลไปใจขึ้นไปก็หน่อยแล้ว
<laughs>
ย่างไปบ่ไปได้นะ
อืม
ย่างไป
ย่างเอารถก็บ่มี
ดบไปดบไปดบบ่มี
<laughs> รถบ่มี
ก็ต้องย่างเอาเนาะ
รถบ่มีย่างเอา
อืม
น้องเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็เว้าชัดเจนกะน่าฮักอยู่น้องเพิ่นกะ
รู้เพิ่นก็ผู้จบผู้งามเลยแบบน่าฮักเลยเนาะ ผู้สาวบ้านๆเนาะสาวบ้านเนาะเพิ่นก็
โดยเพราะว่าสาวาสก็เลยบ่เคยลมกับน้องเพิ่นเนาะมาตอนแรกสาวาสก็ถามชื่อเพิ่นโดด งงไปหลายเติบเนาะพี่น้อง
<laughs> ก็ขอโทษก็ขออภัยนำหลายๆเนาะ
ขอโทษขออภัย
ก็แบบได้ยินบ่ค่อยชัดเนาะ
แม่น ก็เฮาก็สิบ่ได้มีหยังหลายแล้วบัดนี้เฮาก็สิได้ร่ำลาน้องเพิ่นแหละเนาะเพราะว่า
ก็สิบ่ ก็บ่อยากรบกวนเพิ่นหลายเพราะว่าเพิ่นใช้ออกหน้าเนาะ
ออกนาไปอีกไปเกี่ยวข้าวเนาะน้องเนาะมื้อนี้อากาศดีเด้น้องเอ้ยมื้อนี้ลมซ้ำเกี่ยวข้าวก็สบายอยู่ดอกมื้อนี้
โดย โดย โดย
ตา
อืม
โอเคน้องเพื่อนพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้เอาเงินให้น้องเพิ่นพอได้ไปซื้อข้าวต้มขนมกินเกี่ยวข้าวเนาะไปเกี่ยวข้าวเนาะน้องเนาะ
โดยก็สิมีน้ำจิตน้ำใจ
ได้
เออ
ให้เพิ่นเนาะ
กินน้ำเย็นๆให้น้องเพิ่นได้อารมณ์ดีสาวาสก็มีน้ำจิตน้ำใจนิดๆหน่อยๆให้น้องเนาะน้องเนาะอาไม่ซื้อข้าวต้มขนมกินได้น้องเด้อเกี่ยว
โดย
เออ
ข้าวเด้อ
น้องพลอยก็สิมีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่า ก็บ่อยากรบกวนเพิ่นหลายเพราะเพิ่นก็สิออกไปเกี่ยวข้าวออกหน้าอยู่เนาะอ่ะโดย
เลย
อืมขอบใจเยอะ
เป็นขอบใจเนาะ
โดยสบายด
สีบายด
สบายดีี
สบายดีเนาะพ่อพี่น้อง
โดยโอเคน้องแพรพี่น้องเนาะคือเขาก็ได้สอบถามความเป็นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคือเพิ่นก็ เป็นโรคลมเป็นลมซักเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือแต่ละเทื่อนี่ก็ต้องไปเอายาเนาะสามเดือนไปเอาเทื่อหนึงเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะไปเอาอยู่มุกดาหารเนาะคือเพิ่นก็ ผู้จบผู้งามเพื่อนพี่น้องก็เป็นผู้สาวเลยเนาะผู้สาวสำคัญกับน้องพลอยเนาะอายุเพิ่นก็เนาะเพิ่นก็เป็นผู้สาวเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะอายุสิบแปดปีเนาะเพิ่นก็ น่าสงสารเพิ่นเพื่อนพี่น้องคือเพิ่นก็เป็นผู้สาวเนาะผู้จบผู้งามเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ ต้องไปเอายาสามเดือนเทื่อหนึงเนาะไปเอาอยู่มุกดาหาร คือเพิ่นก็เว่าบ่ค่อยชัดเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ <laughs> ตอนทำแรกก็เข้าใจชื่อเพิ่นผิดเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อ <laughs> น้องพลอยก็ได้ยินบ่ค่อยชัดเนาะเพิ่นเว้าบ่ค่อยชัดเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็ก็เลยฟังผิดเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้น้องพลอยเสียมลาเพื่อนพี่น้องเนาะหรือถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทั้งหลายอยากช่วยเพิ่นอยากแบบอยากช่วยเหลือเพิ่นอยากทำบุญกับเพิ่นหรือว่าแนวใดก็สามารถติดต่อมาทางช่องน้องพลอย Channel ได้เด้อเพื่อนพี่น้องเด้อน้องพลอยก็สิ น้องพลอยก็สิได้เป็นสะพานบุญให้เพื่อนพี่น้องเองเนาะ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใดอยากช่วยเหลือเพิ่นก็เนาะน้องพลอยก็สิได้เป็นสะพานบุญให้เพื่อนพี่น้องอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องพลอยเสียอำลาเพื่อนพี่น้องแล้วน้องพลอยว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อก็ขอบบุญขอบคุณเพื่อนพี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะที่ติดตามน้องพลอยและฮักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้น้องพลอยเสียลำลาเพื่อนพี่น้องและน้องก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี